สวัสดีครับพบกับผมนะ PGMTC นะครับ วันนี้เราก็จะมา ไม่มาอะไรหรอกจะมา มาบอกเฉยๆว่า วันหนึ่ง แค่จะมาบอกเฉยๆว่าตอนนี้ผมได้ทำเพจกับ Google Chrome ไว้แล้วนะครับ ก็สามารถไปหากันได้ใน Facebook หรือว่าใน Google Chrome นะครับ แป๊บหนึ่งนะ จริงๆก็มีเฟซส่วนตัวนะ แต่ไม่ต้อง เป็นเฟซส่วนตัวหรอก เอาในเพจอะถ้าจะคุยกันก็คุยกันในเพจนะ แป๊บนึงนะ รอ แป๊บนึง The Voice โอเค ลองพิมพ์นะ PGMTC ไหนวะ นี่ไง อันนี้อันที่สองนะ ที่มันมีรูปนะ โอเค ที่จริง ไม่รู้สิ อยู่ๆมันก็แยกเพจมาสองเพจอะคือช่างมันเถอะ นี่นะ นี่ก็คือเพจของผมนะ follow ก็สามารถมากดติดตามกันได้นะครับ สามารถมากดติดตามเพจนี้ได้ ถ้ามีเรื่องอะไรจะสอบถามก็ สามารถสอบถามหรือ เดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวสารอะไรต่างๆแบบ อันนี้ <laughs> นั่นแหละ แบบละเอียด โอเคนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งสร้างมาวันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่16วันหวยออกอะ <laughs> สร้าง ดี สร้างวันหวยออก โอเคครับ อันนี้ก็คือเพจของผมนะ พิมพ์ใน Facebook เลยนะว่า PGMTC Gamer นะครับ สามารถสอบถามหรืออะไรต่างๆได้นะครับ โอเค เรื่อง Facebook ผ่านไปนะครับ โอเค ต่อไปก็คือ Google Plus นะครับ โอเค Google Plus นะครับ Plus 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 โอเค รอแป๊บนึงเหมือนเดิม เสียงอาจจะมีแทรกๆบ้างนะครับ จากในทีวีนะ <coughs> โอเคครับ ครับผม ก็ชื่อ PGM Paint Gamer TV Channel PGMTC นะ สามารถไปดูกันในเฟซได้นะ โอเคครับ นี่ยังไม่ได้ทำการเขียนโพสต์อะไรลงไปเนาะ เพราะว่ายังไม่มีคนมากดติดตามหรืออะไรก็ยังดีกว่า โอเค โอเคครับ ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรมากหรอก อันนี้ก็อัปโหลดล่าสุดนะครับ อันนี้ คือคลิปบางคลิปอะ ผมบอกไว้ก่อนนะฮะ คลิปบางคลิปอะ มันจะ เสียงมันจะ เสียงผมนะ มันจะเบาๆ แล้วเสียงเกมมันจะดัง ก็ขออภัยนะ ก็ไม่ต้องมาถามว่าทำไมเสียงดัง ทำไมเสียงอะไรนะครับ ก็ขอขอบคุณสับตะไคร้ทั้ง6สับตะไคร้นะ ที่มากดสับตะไคร้ใน Channel YouTube ผมนะครับ โอเค ก็หวังว่าผมจะถ่ายอย่างอื่น ถ่ายอะไรเนี่ยแหละ ช่วงนี้ก็ต้องถ่ายในโทรศัพท์ไปก่อนนะ คือคอม CPU ยังเน่าอยู่นะครับ โอเคนะ นี่ยังไม่มีคนดูนะ เพราะว่าเพิ่งอัพโหลดเสร็จ โอเคครับ ก็ ใช่ นี่ก็เรื่องอันนี้นะ นี่นะ นี่นะ อันนี้นะ ก็คือเสียงภาพมันเอียงอ่ะ เพราะว่าอะไรไม่รู้ ผมก็ยังหาต้นเหตุไม่เจอว่าทำไมภาพมันถึงเอียงอย่างนี้นะ จริงมันต้องเป็นแนวนอนไง อย่างเงี้ย โอ้ย ก็ผิด แล้วอีกอย่างครับ คือเสียงมันเบามาก เสียงผมนะ เสียงในเกมนี้โคตรดัง ใช่ไหม ก็ขออภัยด้วย แล้วก็วันเสาร์ ทุกเสาร์ ในประมาณปีเนี่ย จะถ่ายนะทุกเสาร์กับเกม Minecraft อันเนี้ยแหละ กับเพื่อนผมเอง วิลลี่ แล้วก็มิวนะครับ โอเคครับ ก็ฝากช anel ผมด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่นะกับ โอเคครับ ในวันนี้พี่เจมส์ที่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วมาพบกันใหม่ครั้งต่อไปกับ ผมนั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรไง โอเค ก็หวังว่าจะมีคนสับตะไคร้เยอะขึ้นนะครับ สามารถติดตามกันใน Facebook หรือ Google Chrome ได้ คือ Google Chrome ได้นะครับผม เอ้ย Google Plus พูดผิด <laughs> โอเคครับ บ๊ายบายครับ พบกันใหม่พัด เอ้ย จบ บาย